เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมเกาะหลังขุนพลกิเลนผยองไปดูห้องพักที่จังหวัดขอนแก่นกันนะครับแหมคราวนี้ขอเกาะหลังสราวุธกัลยาณบัณฑิตนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวเป็นคนพื้นเพแถวนี้นะครับ คนขอนแก่นจริงๆก็มีลูกพี่ใดนะครับปิยพลพานิชกุลก็เป็นคนขอนแก่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่จังหวัดใกล้เคียงอย่างเลยอย่างสราวุธกัลยาณบัณฑิตเนี่ยก็น่าสนใจครับและที่สำคัญเจ้าตัวโด่งดังมาจากสโมสรขอนแก่น FC ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเกาะหลังสราวุธกัลยาณบัณฑิตเข้าไปดูห้องพักของเจ้าตัวไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าตัวนั้นพักอยู่กับใครนะครับ
เชิญครับ
ครับ มาเราเข้าห้องของสลาวุธกัลยาณบัณฑิตแล้วก็จักรีนิ่มนวล
ครับผม
นะครับเป็นยังไงบ้างครับเดินทางโดยสายการบินแอร์เอเชีย
ดีนิ่มเหมือนเดิมครับผม
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยครับผม
ไม่เหนื่อยนะครับอย่าง ปรัดเองก็เป็นคนเลย
ครับผม
เลยอยู่ไกลขอนแก่นไหม
บ่ไกลร้ายครับ300 โลครับบึดเดียว
ครับ ได้ข่าวว่าขอตั๋วพี่ๆสตาฟไป50ใบญาติเยอะขนาดนั้นเนี่ยเหรอ
ใช่ ถามพี่เขาเล่นครับ
ขนมาเป็นรถบัสครับ
แต่ถ้าไปเลย
อ๋อ
มาเป็นรถบัสเลยครับผม
ไม่แน่ครับ ถ้าไปเมืองเลยนี่น่าจะสัก100 ใบได้
โอ้โห ตายตายมีชูป้ายไฟไหมสราวุธกัลยาณบัณฑิต
น่าจะเป็นป้ายทวงหนี้ครับน่าจะเป็นป้ายทวงหนี้ครับ
ครับทำไมต้องนอนด้วยกันประจำ
อ๋อ ก็เป็นเพื่อนซีกันนะครับตั้งแต่อยู่ทีมอยู่TDM
ครับ
ด้วยกันนะก็นอนด้วยกันตลอด
ก็รู้จักกันมานานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ไม่เคยได้สลับไปนอนกับใคร
ก็สลับบ้างครับ แต่ถ้าใครนุ้ยไม่มาก็ต้องสลับครับ
ครับ เป็นไงครับห้องพักโอเคไหม
เยี่ยมเลยครับ
อืม เยี่ยมเลย
สบายเลยครับนอนอย่างนี้
ครับได้ข่าวว่าเพิ่งออกรถมาใหม่ใช่ไหมครับ
อ่ะครับผม
เขามีเรื่องโจ๊กๆของรถใหม่เขาด้วยใช่ไหมครับ
โอ้โห
ไหนให้นุกเล่าเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีอะไรเยอะครับผม
มีเหรอ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องโจ๊กๆขำๆของแฟลตสราวุธกัลยาณบัณฑิตมีให้เล่าเยอะเลยล่ะครับต้องย้อนกลับไปดูภูมิหลังของสราวุธกัลยาณบัณฑิตก่อนนะครับก่อนหน้านี้เล่นมาแล้วหลายสโมสรด้วยกันไม่ว่าจะเป็นขอนแก่น FC แล้วก็ย้ายมาเมืองทองของเรารวมไปถึงไปเล่นให้กับ Air Force United ในสัญญายืมตัวนะครับเจ้าตัวก็ยังไม่มีรถส่วนตัวสักทีนะครับเวลามาซ้อมกับสโมสรกิเลนผยองของเราก็จะขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับซึ่งก็ทำให้พี่ๆหลายคนเป็นห่วงในเรื่องของการเดินทางแล้วก็บังคับให้เจ้าตัวควักกระเป๋าเงินซื้อ รถมาใช้เพื่อเป็นการ save ตัวเองบ้างนะครับหลังจากผ่านไปหลายปีนะครับล่าสุดสราวุธกัลยาณบัณฑิตนั้นเขาก็ซื้อรถเป็นของตัวเองแล้วล่ะครับแต่เรื่องโจ๊กๆขำๆนะเกิดขึ้นเพราะว่าเขายังไม่เคยหัดขับรถมาก่อนและเมื่อไปถอยรถป้ายแดงออกมาจากศูนย์นะครับก็นั่นแหละครับคือวันแรกที่เจ้าตัวเริ่มขับรถเป็นครับ
อะไรไม่จู
ก็วันนั้นไป งานแต่งพี่ใด
ครับ
คือข้างหน้าครับพี่ที่จอดรถโนเทล
อ่า
คือเราตรงไปเลยก็ได้ใช่ไหมเขาไม่ยอมตรงครับเขาเลี้ยวนิดนึง
อ่า ครับ
แล้วเอาหน้าเสียบพอหน้าเสียบปุ๊บไปเฉียวกับเบนซ์นิดนึง
อยากรู้ไงรถเราใหญ่ดีไหม
เบนซ์ใครครับ
ใครก็ไม่รู้พี่
<laughs>
แล้วผมให้เขาถอดใหม่จอดใหม่ถอยมาใหม่
อ่า
อ่า
อยู่ดีเขาปิดหูช้างครับผม
อื
อ่า
หูช้างเลยบอก
มใช่เหรอ
แฟดแฟดมึงเอากระจกลงเอากระจกลง
เออ
เขาไม่ยอมกระจกลงครับเขาบอกกระจกรถใหม่เอาจกลงไม่ได้ติดฟิล์มอยู่
อ่า
เขาบอกนี่ไอ้ฮาร์ปมันทำมืออย่างนี้ผมก็นึกว่าให้มันให้หักพวงมาลัยผมก็ไม่ได้ดูว่าหูช้างผมเปิดไหมผมก็ไม่เข้าใจไง
ซะ
ครับ
แล้วบอกเนี่ยไอ้เนี่ยมันบอกตรงเนี้ยเออมันทำท่าอย่างเงี้ยผมจะรู้ไหม
อืม
ครับ
อืม
คือเรื่องของเรื่องเพิ่งจะขับรถเป็นไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านั้นเราเคยคุยกันนอกรอบว่าเป็นคนที่ประหยัดมากขี่มอไซค์มาซ้อมใช่ไหมครับ
สุดๆใช่ครับผม
จนถึงหลายๆคนเป็นห่วงเรื่องวิถีชีวิตในการขี่มอไซค์ก็เลยออกรถ
ครับ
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 เพิ่งจะซื้อรถมาใหม่
ครับ
CRV ป้ายแดง
ครับ
ใช่ครับ
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ
ทำไมต้องสี่ล้อ
เอาไว้ขึ้นเขาที่บ้าน
<laughs> กลับบ้านบ่อยเหรอ
ถ้ากลับมันก็ต้องที่ขึ้นเขาอะครับ
อ๋อเลยจำเป็นต้องใช้สี่ล้อ
ได้ครับประชา
สองล้อไม่พอนะ
ไม่พอ
<laughs> ครับแล้วได้ข่าวว่าพอซื้อ
ไม่น่าพอ
CRV มาก็เพิ่งขับมาสนามวันสองวัน
ครับ
แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการจอดแล้วมันถอยไม่ได้ใช่ไหมครับแบบ
อ่า โอ้ไม่ตรงเลยพี่
ยังไงครับ
ต้องมีคนโบกอะ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องโจ๊กๆขำๆของแฟลตสราวุธกัลยาณบัณฑิตมีให้เล่าเยอะเลยล่ะครับคนที่จะเล่าได้ดีก็น่าจะเป็นเจ้าฮาร์ปเสกสิทธิ์ศรีใสนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันกับที่เจ้าแฟลตทำเรื่องเปิ่นๆนะครับ
โอ
โอเค้ ได้ เข้าไปเข้าไป
ครับ
เจ้าพ่อนี่วะเนี่ย
ฮะ
เสกสิทธิ์อยู่กับใครครับ
อยู่ใครครับ
อยู่กับชนานันท์ครับ
เอ้า
ใครนะครับ
ชนานันท์ครับ
อ๋ออยู่กับทูชนนันท์เป้าบุกผานะครับ
โอ้โห บรรยากาศดีจังห้องเนี้ย
เป็นไงห้องพักเอ้ยทำไมมีติดทะลุแม่น้ำแม่น้ำอะ
เอ อ โอ้โห
ใช้เงินยัดพี่อ้าหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
มีเส้นครับ
มีเส้นนะครับเป็นไงครับทูชอบไหมครับ
โอเคครับ
ชอบ
ชอบครับ
ที่ชอบนี่คือห้องพักหรือเพื่อนร่วมห้องครับ
เพื่อนร่วมห้องครับ
อยู่ด้วยกันตลอดนะครับ
เมื่อกี้เราไปแซวแฟดมาเรื่องเขาออกรถใหม่
โทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์ใหม่เลยครับ
รู้สึกว่า โทรศัพท์ใหม่เลยใช่ไหมครับจะรู้สึกว่าถ้าเล่าเรื่องออกรถใหม่ของเขาที่เขามีมุกมีเรื่องฮาๆเกิดขึ้นนี่ฮาร์ปจะเป็นคนเล่าได้ดีที่สุดใช่ไหมครับ
มันพัง
ยังไงครับเขาออก CRV มาใหม่แล้วเป็นยังไงครับ
พอแล้ว
ครับวันนั้นแข่งเสร็จครับไปกินข้าว
อ่า
แถวแถวประชาชื่นครับแล้วก็กำลังจะกลับ
ครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเพิ่งขับรถเป็น
ออกมาวันแรกเพิ่งขับเป็นวันแรกเลยครับ
<laughs>
แล้วก็พอดีจะถอยรถ
อ่า
เอาเบรกมือลงแล้ว
ครับ
ก็ถอยรถทำไมรถไม่ไปสักทีผมก็มองดูข้างหลังมีก้อนหินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ด้วยความที่แบบยังไม่ไปสักทีผมเลยก้มลงไปดูที่เท้า
อ่า
มันคงไปแล้วครับเหยียบเบรกเหยียบเบรก
<laughs>
พูดเล่นใช่ไหม
จริงๆต้องแตะคันเร่งไง
พูดจริง
<laughs> ต้องแตะคันเร่งเพื่อให้ถอยหลังแต่นี่
ใช่
แล้ว
เหยียบเบรกเอาไว้
อย่าเบรกเอาไว้
ครับเหยียบเบรกทำไมครับ
ก็หาไงก็หาบอกไง
โอ้โห
ก็หาบอกว่าติดหินไงผมก็เชื่อผมก็เหยียบใหญ่เลย อันไปดูเอ้า
แล้วดูแล้วเป็นมุกหรือเรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงเลยครับ
ก็คนโบกรถต้องโบกประมาณเกือบ10 นาทีครับทำไมรถคันนี้ไม่ถอยสักที
ครับ
โอ้
ก่อนเข้าเป็นไงก่อนเข้า
คำเดียวโง่โง่
โอเคครับคิดว่า2คนในห้องนี้พรุ่งนี้เราจะได้ลงสนามเป็น11ผู้เล่นตัวจริงนะครับขอให้พักผ่อนเยอะๆ